เชิญอานฤมลเลยนะคะ
ค่ะกราบสวัสดี เอ่อ อ่า ขอกราบคารวะอาจารย์ท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบสวัสดี พี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้าน เรื่อง เรามาเป็นหมอ
ขออาน ค่ะอาอานฤมลคะช่วยบอกอายุแล้วก็ที่อยู่ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ขอโทษค่ะ เอ่อ ชื่อนฤมลแป้นคุ้มญาติค่ะ เอ่อ สังกัด ภาคเหนือค่ะ เป็น เอ่อ นักศึกษาอริยปัญญา ตีด็อก เอ่อ หลักสูตรเจ็ดปี ตอนนี้อยู่ปีที่หนึ่งค่ะ อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ค่ะ
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
ตอนนี้ก็
ค่ะสวัส
จะมาส่งการบ้านเรื่อง เรามาเป็นหมอดูแลกับตัวเองกันเถอะ ค่ะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ที่ได้ส่งแชร์สภาวธรรมไปว่า คุณน้อยเองโดน น้ำกะทิทุเรียนราดขานะคะ ก็ ทุกทางกาย ก็ดับทุกทางใจไปแล้วทุกทางใจไม่มีคือทุกทางใจคือการใช้วิบากค่ะ วิบากกรรมที่เราทำที่เราเคยทำมานะคะ เรารู้ได้ทันทีเลยว่าที่เราโดนคือเป็นวิบากร้ายวิบากกรรมที่เราเคยทำมาในชาตินี้แหละเราเห็นเห็นเลยเราเห็นได้ทันทีณปัจจุบันนั้นแหละที่โดนปุ๊บ เราบอกเออได้ใช้ เออขอชดใช้นี่แหละ อืมอันเนี้ย เอ่อทุกทางกายเอ่อเอ่อทุกทางกายก็ รักษาไปตาม สภาวะตามเอ่อเหตุปัจจัยที่เราได้เรียนมาที่เราได้ เอ่อรู้มา ก็ใช้ยาเก้าเม็ด มา รักษา สภาพเอ่อกายที่เป็น แล้วก็มา พอ วันต่อๆมาก็ ลูกก็ ไปซื้อยาไอ้นู่นนี่มาให้สิบวันเราไม่กินเลยไม่กินยาแก้อักเสบเลยอะไรเลย เราก็บอกลูกบอกว่า เราจะเอาไอ้ ยาที่เราได้หมักไว้กับเปลือกมังคุดน่ะ เอามาใส่ เอามาใส่ ใส่แผลก็เย็น แล้วตอนนี้แห้งแล้ว ตอนนี้แห้งแล้ว ลูกจะลูกไปซื้อยาไอไอ อะไรไม่รู้ยาอะไรไม่รู้มาให้ทามาให้กินเราก็ไม่เอาเราบอกเราเรียนแพทย์วิถีธรรม อันนี้แหละเป็น เป็น เป็นเหมือนแบบ สิ่ง หนึ่งที่ให้เราได้มาเรียนรู้ให้เรามาทดสอบให้เราได้เรียนให้เราได้รู้เพื่อวันหน้าเราจะได้ช่วยเหลือคนอื่นได้อะไรประมาณเนี้ยเราได้เรียนกับตัวเราเนี่ยดีแล้ว เออและอีกสภาวะหนึ่งก็คือ เรายิ่งมองขาเราก็ยิ่งนึกว่าเออนั่นแหละที่เราทำมาคือเราเคยขายข้าวขาหมูมายี่สิบปีแล้ว เออยี่สิบปีที่แล้วแต่ตอนนี้เราก็เลิกทำมาประมาณยี่สิบปีนั่นแหละ เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว เหตุเพิ่งมาเกิดเราก็ว่าเออมันเป็นทั้ง กรรมนั้นแล้วก็กรรมในอดีตเราก็ไม่รู้เนาะอันนี้กรรมที่เราระลึกได้ มันชัดๆมากเลยยิ่งมองมันก็สภาพขาหมูที่มันโดนเผาอ่ะ และที่มันโดนต้มแล้วมันเปื่อยอ่ะอะไรประมาณเนี้ยมันก็มองแล้วเราก็ระลึกแล้วก็เออ เออขอโทษสิ่งที่เราเคยกระทำมาแล้วก็อุทิศบุญแผ่เมตตาไป แล้วทุกทางใจเนี่ยมันไม่มีหรอกทุกทางใจเนี่ยเรารู้ว่าเราใช้วิบากแต่ทุกทางกายเนี่ย เราก็รักษาไปตามที่เราได้เรียนมามันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนทุกวันนี้มันแห้งมันคันรอบๆแผลละ อันนี้มันก็จะเตรียมจะล่อนลอกละ อืมมันก็ดีขึ้นเราก็เออจำเป็นบทเรียนไว้ว่าเราใช้อะไรอะไรอะไรบ้าง เออแล้วก็ปรับอาหาร เอ่อ ร้อนเย็นปรับสภาพร้อนเย็นในร่างกายเรานะเรื่องอาหารแล้วก็ครัวซาขูด ข้างๆแผล แล้วกดจุดลมปราณอะไรทั่วตัวแล้วก็ พยายาม เม็ดที่แปดสำคัญที่สุด ค่ะเม็ดที่แปดเนี่ยเราทำใจได้ตลอดเวลาแล้วก็เราก็ยังระลึกอีกว่า เออไอ้ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย เราจะเลิก เราจะไม่ขายแล้ว เราก็บอกกับลูกว่าพอแล้ว อันเนี้ยเขามาเตือนแล้ว อันเนี้ยเขามาเตือนแล้วนะถ้าเรายังขืนทำเราจะเจอวิบากร้ายอีก นะตอนนี้เราต้องหยุดละแม่จะหยุดแล้วจะเลิกขาย แล้วลูกก็เลยบอกว่าแม่แม่ แม่เป็นแม่เรียนแพทย์วิถีธรรมเนี่ยแม่เลิกทีละอย่างละอย่าง <laughs> ไข่พวกไข่พวกข้าวเหนียวสังขยาแม่ก็เลิกทำ เออขนมหม้อแกงขนมทองหยิบทองหยอดอะไรแม่ก็เลิกทำเลิกขาย ของอะไรที่ผสมมีส่วนผสมของไข่ แม่ก็เลิกทำเลิกขาย เออเลิกอีกหน่อยร้านเราก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ <chuckles> ลูกบอก <chuckles> บอกช่างมันเถอะลูก ไม่มีอะไร มีแค่ไหนทำแค่นั้น ทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ติดวิบากกรรม มันไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนตัวเรา ทำให้จิตเราอ่ะไม่ดี ทำให้เราอ่ะไม่สบายใจ อ่า มันทั้งเขาทั้งเรา เออ มันไม่คุ้ม ก็เลยบอกลูกอย่างนี้ เออ ลูกก็ไม่ว่าอะไร อ่ะ แล้วแต่แม่ เออ เราก็สบายใจเนาะ อะไรลูกก็แล้วแต่แม่ เพราะว่าลูกก็ได้ฟังบททบทวนธรรมทุกวัน เออ เราเปิดทุกวันก็ได้ฟังกันทุกวันไง มันก็ มันเป็นอะไรที่มันค่อยเป็นค่อยไปแล้วค่อยๆคลี่คลาย แต่ละเรื่องแต่ละอย่างให้มันมีความสมดุลน่ะ ไม่ ไม่มีวิวาทอ่ะ มันรู้เขารู้เราเนาะ เออ ได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้ชัด ได้ ได้ชัดเรื่องกรรมค่ะ ได้ ได้ชัดเรื่องกรรม ตรงนี้ก็ทำให้ เอ่อ ทุกคนน่ะเข้าใจ เพราะว่าเราค้าขายเป็นระบบครอบครัวเนาะ เอ่อ ทำกันแม่ๆลูกๆแค่นี้แหละ อะไรที่มันไม่ดีอ่ะ เราก็บอกว่าอะไรที่มันทำแล้วมันติดน่ะ เราจะเอามาทำทำไม เงินที่ได้มา เราก็ไม่ใช่ว่าเราเอามาเก็บไว้ให้มันเกิดประโยชน์อะไร อย่างเงี้ย รวยไปทำไมอ่ะ มีไปทำไม เนาะ เงินที่ได้มาเราก็ทำบุญหมดเหมือนกัน อืม ทุกปี เห็นไหม ทุกปีอ่ะ เราก็ทำบุญตลอดทั้งปี แบ่งปันทั้งปี อ่า ขนมเหลือเราก็แจกแบ่งปันทุกวันเลย แล้วก็ถึงปี มีงานที่ไหนตามบนดอยเนี่ย เราก็จะไปทำโรงทานอาหารเจทุกงาน ทุก ทุกที่ เราก็เงินได้มาเราก็ทำบุญอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราจะสร้างกรรมตามก้นเราทำไม เราก็เลยบอกอย่างเงี้ย เออ เราไม่เอาดีกว่า มันขาดทุน ยังไงมันก็ขาดทุน อ่า มันไม่มีกำไร เรากำไรเงินมา แต่เราขาดทุนที่เราติดวิบากกรรม การชดใช้ เราชดใช้เฉพาะของเก่าก็พอใจพอแรงแล้ว เออ ทุกวันเนี้ยที่เราทำที่เราเจอ เอ่อ ผัสสะอะไรเนี่ย มากระทบเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมที่เราทำมาก่อนทั้งนั้น เอ่อ ทำมาชาตินี้แหละ ที่เราเห็นเห็นมา ก็ระลึกให้ลูกฟัง เอ่อ ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆเราได้ทำผิดพลาดมา จนบัดนี้ลูกก็โตแล้ว พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ เรียนจบไปบ้างแล้ว สองคน สามคน เหลืออีกแค่คนเดียว อ่า เราก็บอกว่า เออ แม่ก็ค่อยๆผ่อนเรื่อยมาเห็นไหม ทุกอย่าง แม่ยังได้รับ เนี่ย อันเนี้ยถือว่า อ่า แม่ได้รับเร็ว เป็นโชคดีของแม่ ที่แม่ได้รับเร็ว และแม่ได้ ได้ระลึกรู้ว่ามันเป็นวิบาก แม่ก็สบายใจที่แม่ได้ใช้ ใช้แบบเบิกบานใจ ยินดียอมรับ ค่ะ ยอมรับ ยอมใช้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ การที่เราได้มาเจออาจารย์หมอเขียวเนี่ยเป็นอะไรที่โชคดีมากที่สุด มาเจอหมู่กลุ่มหมู่มิตรดียิ่งโชคดีมาก คือ เอ่อ เราก็ฟังธรรมะทุกวัน เราได้ฟังธรรมะทุกวัน ผ่อนคลาย เอ่อ ระลึกรู้ได้ตลอดค่ะ แผลก็หายเร็ว แล้วก็ทำให้เราอะได้เรียนรู้อีกว่าเราสิ่งใดที่มันเป็นทำให้เดือดร้อนคนอื่น เดือดร้อนตัวเราไม่ควรทำอีกเลย อ่ะ มันก็สอนใจอยู่นี้ตลอด เพราะว่าการที่เราได้ทำอะไรลงไป เรารู้ได้ทันทีขึ้นมาค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เอ่อ ก็อยากจะแบ่งปันให้ เอ่อ เอ่อ พี่น้องทุกท่านที่ เอ่อ อยู่ในห้องนี้ค่ะ ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นด้วยวิบากกรรมที่เราทำมาทั้งหมดค่ะ แต่ใจเราต้องดับที่ใจเราก่อนค่ะ พอดับที่ใจเราทุกข์ที่กายไม่เคยไม่มีปัญหาค่ะ ทุกข์ที่กายก็จะหายเร็วเป็นลำดับค่ะ ถ้าเราไม่มีทุกข์ที่ใจค่ะ ทุกอย่างมันก็ เอ่อ เป็นไปตามวิบากมากหรือน้อย เราทำไว้แค่ไหน ควรที่จะได้รับแค่ไหน ยุติธรรมที่สุดแล้ว เหมือนอาจารย์หมอเขียวได้บอกว่า ทุกอย่างยุติธรรมที่สุด จริงๆค่ะ ยุติธรรมมาก เราทำไว้มาก เหตุการณ์นั้นมันก็หายช้า เพราะเราต้องชดใช้ค่ะ ต้องชดใช้ไปเรื่อยๆค่ะ อันที่ถ้าว่าเราโดนน้อย เราก็อันนั้นวิบากน้อย มันก็ได้ชดใช้ไป เราก็รู้ตามนี้ค่ะ ก็สบายใจค่ะ อยากจะส่งการบ้านแค่นี้ค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์หมอเขียวมากค่ะ ขอบคุณครูทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ อานรุมน
สุขภาพมาเรียนรู้กัน
เป็นเรื่องดีมากเลยนะคะ ที่นำมาอัปเดตให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องอ่าที่น้ำทุเรียนลวกขาแต่ข่าวโน้นตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ เริ่มดีแล้วค่ะ
ค่ะ
หายเกือบจะหมดแล้วค่ะ แต่ก็
มันชัดเจนเนาะ
ก็เป็น เป็นค่ะ เป็นให้เรา ให้เรารู้ว่าอันเนี้ยเขามาเตือน มันไม่ดี
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเรายังขืนกระทำต่อไปอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้ได้ทันทีเลยว่า
ค่ะ
สิ่งนี้แหละที่เราปฏิบัติมา
อืม
เราได้รู้ด้วยจิตของเราเอง เราไม่เอาแล้ว สิ่งนี้เราจะไม่เอา แต่ทุเรียนก็ยังอยู่ในฟิตเยอะอยู่นะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราก็จะเอา
<chuckles>
เราจะไม่ขายแล้ว แต่ถ้าเราจะเอาไปทำทาน คือแบบทำไปแจก ทำแจกทานเนี่ย ให้มันหมดไปอย่างงี้ อืม เราจะไม่ขายแล้ว
ค่ะ
แล้วหมดตรงนี้ก็เลิกกัน ต่อไปก็ไม่มีใครได้กิน แล้วก็ไม่มี ไม่ได้ทำร้ายใครอีกแล้ว อย่างเงี้ย มัน เรารู้ได้ทันทีเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี เอ่อ คนกินไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ มันมีแต่โทษ อะไรประมาณเนี้ย เราก็ระลึกรู้ตรงนี้ขึ้นมา อืม เราถึงได้รับเนี่ย มันก็มีแค่นี้ค่ะ
มัน
<chuckles>
มันเห็นความละเอียดขึ้นของจิตใจนะในการปฏิบัติธรรมนะคะว่าเออพอเราปฏิบัติขึ้นไปขึ้นไปมันก็จะละเอียดลงไปยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
จากหยาบหยาบเราก็จะเห็นละเอียดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอันนี้คือการปฏิบัติธรรมที่สมควรแก่ธรรมนะคะมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะออนอนุโมทนากับอานฤมลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีมากเลยอะโอ้
ที่มาแบ่งปันค่ะค่ะสาธุค่ะพี่โสค่ะพี่โส
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ก็ตั้งแต่วันแรกที่คุณอานฤมลมาส่งการบ้านหมูค่ะ มันก็ชัดค่ะ มันก็ชัดอยู่ค่ะ แล้วก็เอ่ออยากจะถามนะอานฤมลนิดนึงค่ะว่าได้เก็บได้เก็บภาพไว้บ้างไหมคะ
เก็บค่ะ แต่ส่งไม่เป็นน่ะ ยังส่งไม่เป็น เดี๋ยวจะให้ลูกส่ง ให้
ค่ะ
ถ่ายไว้แล้วค่ะ ถ่ายไว้ตอนแรก แล้วก็ตอน ตอนกลาง แล้วก็ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายไว้
ดี
ถ่ายเก็บไว้ เดี๋ยวจะให้ลูกเซฟไว้แล้ว แล้วก็จะให้ลูกส่งเข้าให้ แต่เรายังทำไม่เป็นน่ะค่ะ
อ๋อ
ส่งไม่เป็นค่ะ
วิธีที่อาใช้ในการดูแลตัวเองด้วยนะคะว่าใช้น้ำที่ว่าน้ำสมุนไพรในตัวหมักกับเปลือกมังคุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ หมักไว้แล้ว แล้วก็
เออใช่
นั่นแหละ ได้เอา อา ตัวนั้นน่ะมาทา ทุกวันเนี้ยที่ทา ที่ ห แห้งนี่ก็ใช้ตัวนั้นค่ะ
ค่ะเก็บ
อ่าแล้วก็
อืม
เก็บเก็บภาพไว้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้ว
ค่ะ ก็อยากจะเอาไว้ เอาไว้แบ่งปันให้คนอื่นเนี่ย เผื่อคนอื่นเป็นขึ้นมาฉุกเฉินเนี่ย
ค่ะ
จะได้หยิบมาใช้ได้ทันท่วงทีอะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่คุณอาไปแบ่งปันคนอื่นนะคะ แล้วคุณอามีมีหลักฐานมายืนยันเอ่อให้เห็นอย่าง
อืม
ความ
ค่ะเพราะเก็บภาพไว้หมดเลย
อ่ามันจะมันจะมีมากกว่า แล้วก็แล้วก็เราก็ได้แบ่งปันแบบ อืม เออเก็บเก็บไว้ทั้งหมด แล้วก็ส่งให้ให้ลูกส่งเข้าห้องอปริหาก็ได้ ไม่ห้องไหนน้องน้องออนสะดวกให้ส่งที่ไหนคะ
ค่ะ
มีไลน์ของ
อัน
อะไรบ้างคะ
อาณฤมลอยู่เอ่อภาคเหนือใช่ไหมคะได้อยู่ในไลน์ของภาคเหนือไหมคะ
ไลน์นี่มีไลน์ของแพทย์วิถีธรรม แล้วก็อ่า เอ๊ะไลน์อะไรเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ เดี๋ยวให้ลูกดูให้ไว้ให้ลูกดูให้ ส่งเข้าห้องไหนได้บ้าง เดี๋ยวจะบอกให้ลูก
ต้องเชิญอานฤมลเข้าไลน์เดี๋ยวออนขอไลน์ ไอ ดี นะคะเดี๋ยวออนจะ add friend ไปแล้วก็จะเชิญเข้าห้องไลน์นะคะ
ค่ะค่ะ อ่าไลน์ ไอ ดี เป็นเบอร์ค่ะศูนย์เก้าห้าค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
สามหกสาม เก้าแปดสี่ห้า
เก้าแปดสี่ห้านะคะโอเคค่ะเดี๋ยวออนจะ add ไลน์แล้วก็เชิญเข้าห้อง ห้องไลน์เนาะห้องไลน์
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะได้ส่งภาพเข้ามาได้
แล้วแล้วแล้วเราส่งรูป ค่ะเราส่งรูปเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าว่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวออน add ก่อนพอออน add เสร็จแล้วออนจะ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 บอกเข้าไปนะคะแล้วก็รับออนเป็นเพื่อนแล้วก็ส่งเข้ามานะคะออนออนจะเชิญ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับอานฤมลมากค่ะที่นำเรื่อง
ค่ะ
มาแบ่งปันให้คนเห็นชัดเจนนะคะเรื่องของวิบากกรรมนะคะพี่โส
ค่ะ แล้ว ใช่แล้วก็รักษาโดยที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวค่ะศูนย์บาทอันเนี้ยรักษาแผลที่ฉกรรจ์ขนาดเนี้ยไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ อ่าทีแรกลูกก็จะเอาไปหาหมอนู่นนี่บอกไม่ไปแม่จะรักษาเองเพราะแม่เป็นหมอดูแลตัวเอง
ค่ะ
อืมแม่จะแม่จะทำเป็นเคสตัวอย่างแล้วจะเอาไว้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยค่ะ แม่จะ รักษา ตัวเองเนี่ยทำถ้าเราไปรักษาคนอื่นเขาไม่กล้าหรอกไม่กล้าจะให้ใช้แบบนี้แต่เราเนี่ยเรียนรู้มาแล้วเราต้องทำเราต้องทำให้กับตัวเองเราต้องดูแลตัวเองรักษาตัวเองว่ารักษาขั้นตอนแบบไหนแบบไหนมันจะหายมันจะดีมันจะผิดพลาดอะไรก็อยู่กับตัวเรา อ่ะเราก็จะเก็บความรู้ตรงนี้เอามาแชร์ให้พี่น้องได้ได้รู้ได้ทราบอะค่ะ
ค่ะดีเลยค่ะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะการที่เราไม่ได้อยู่ใกล้หมอหรือว่าเราอยู่ห่างไกลพื้นที่ห่างไกลเราก็สามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ว่าเอ่อ ใช้น้ำสมุนไพรในตัวแล้วก็อ่า พืชเอ่อสมุนไพรในที่อยู่ใกล้บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะที่อยู่ใกล้ตัว ค่ะ สามารถรักษาแผลที่เป็นเยอะขนาดเนี้ยให้หายได้อะค่ะ ค่ะ
ค่ะอาอยู่อมก๋อยใช่ไหมคะ
อยู่อมก๋อยค่ะอยู่หน้าอำเภออมก๋อยเลยค่ะร้านขนมไทยหน้าอำเภออมก๋อยค่ะ
ค่ะ อมก๋อยก็มีมี มีพี่น้องเราเหมือนกันนะคะน้องออนมีมีมีอาเขาอยู่ที่อมก๋อยนั้นเหมือนกัน แพทย์วิถีธรรม มีมีมีที่รู้จักบ้างไหมคะที่อมก๋อยแพทย์วิถีธรรมอะค่ะ
ยังไม่มีเลยค่ะ ยังไม่มีเลยค่ะว่าเป็นแพทย์วิถีธรรม
สุเมธ
แล้วอยู่ที่อมก๋อยยังไม่รู้จักเลยค่ะ
มีมีอาสุเมธอาสุเมธพรหมรักษาค่ะท่านท่านอยู่ที่อมก๋อย
สุเมธ เหรอ?
สุเมธใช่ไหมคะแต่ว่าออนที่ออนรู้จักก็มีน้องมั่นศิลขวัญนะคะท่านก็อยู่ที่เอ่อ
สารพี
จอมทองด้วยป่ะจอมทองอ๋อสารพีเหรอคะ
อันนั้น อยู่สารภี อยู่สารภี
อ๋อค่ะ
ฉันยังบอกเลยว่า เออ วันหน้าถ้าหากว่า เอ่อ มีโอกาสฉันไปอะ ฉันจะแวะเข้าไปหาเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน ตรงไหน สารภี สารภีนี่เมื่อก่อนนี่
อ๋อค่ะ
เมื่อก่อนเคยมีบ้านอยู่ที่สารภีเหมือนกัน
อืม
เออ ก็เลยว่า เอ๊ะ พี่มั่นสินฝันนี่อยู่ที่ ที่สารภีอยู่ตรงไหน ยัง ก็ยังไม่ได้ถาม เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าถ้านั่นจะถามดูว่าอยู่ตรงไหน จะไปเที่ยวหาอยู่
<laughs> ค่ะ
อืม
ค่ะเราก็มีหมอเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะคะพี่โซ ค่ะ อยู่ทาง
เดี๋ยวก็เจอ
เชียงใหม่ของเรานะค่ะ
อยู่ก็ก็เดี๋ยวก็ ก็มุดมุดกันไปเจอกันอยู่ดีแหละ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอนุโมนค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปที่นักเรียนวิชชารามของภูผาฟ้าน้ำค่ะ